Got to be the bar.
อันไหนเอาลงวะ
Coño, not now!
ยังไม่ลงอีกเหรอ
Air support!
เดี๋ยวนะ
Good you!
เคลียร์เลยครับ มันอยู่ไม่กี่ตัวหรอก เอาโป้ไป นำหน้าไปดิ
Move, guapo!
เดี๋ยวมันอยู่ไม่กี่ตัวหรอก เอาโป้ไปจัดการนี่เนาะ มีจระเข้เปล่าวะ ใครจะแม่นกว่ากันมึงกับกู ถอยมาก่อนครับ เยอะมากเลย
Stay right where you are! Oh, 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 shit!
เดี๋ยวนะ โอ้โหดมากเลย part เนี้ย เห็นไหม กระสุนหมด ใช้ของเดิมครับ เมื่อกี้มันมีปืนคอยิงเราใช่ไหม จัดมัน โป๊ะ ไม่เห็นเรา ไม่โดนว่ะ โอ้นี่ไงครับจุดนี้นะครับไม่รู้ได้อะไร น่าจะเป็นปืนนั่นแหละ จุดนี้อยู่ระหว่างระหว่างไหนอะนี่ครับ มาร์กไว้เลยตรงเนี้ย มาตามมามืดมาเชเต้นะครับ น่าจะได้ปืน เนี่ยตรงนี้เลย เดี๋ยว mark ให้บาคาราห้า เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันได้ปืนอะไรเนี่ยมันมีรูปจระเข้อยู่ โอ้ย เอ็ม เอส ซี เอส โม ลองดูดิ เอสโมนะครับ เข้ามาดู หน้าต่างไง ซิโม เอจีซิโม แรงดีไหมอุ้ยแรงเต็มเลยครับความเสียหายถ้ามันอัพได้นะ สวมใส่เลย ตรวจสอบ ปืนทองครับ น่าจะไปแต่งมอดในในค่าย คือสามารถอัพได้เต็มอุ๊ยเป็นในนั้นครับ เป็นโอ้ยชอบเลยนะเก็บเสียงด้วยครับ ใส่มอดเก็บเสียงได้ เดี๋ยวไปทำเฟสพื้นที่หาปืนได้ตรงนี้นะครับ ปืนดีเลย อาวุธหลักเลยนะ เอ็ม เอส จี ทอง ตรงนี้เลยครับ หน้าต่างนี้ เนี่ย เนี่ยหน้าต่างนี้เลย แล้วเงียบด้วย ม้าเราขี่ไม่ได้ มันเป็นม้าป่าครับ เฮ้ย เอามันไม่ให้เรายืมอ่ะ เฮ้ย ลงดิ ขอขี่ม้าหน่อย ไม่ให้ครับ ยิงเลยนะ
Whoa!
หยุด
Libertad needs your horse!
ปล้น
Okay, okay. No shooting.
That's it.
อย่ายิง <laughs> ปล้นไม้ชาวบ้านกลับฐานก่อนครับ ทำไมไม่ให้ยืมผมงงกับมันมากเลย เอาดิมันต้องกลับฐานได้เลยไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ครับ เฮ้ย ฟาส ฟาสไปที่อื่นก่อนครับ ปะ ไปตั้งนานก็จบตอนได้ตั้งนานแล้ว มันสู้กับคนตั้งเยอะ อาร์ พี จี ล้วนๆเลย ต้องเอามีดไปคืนเขา แล้วก็จบ จบตอน ปืนทองได้โดยบังเอิญครับ ตรงฐานที่เราโดน อาร์ พี จี ลุมสกรรมนั่นแหละ
Guerrillera!